สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะมาทำดอกเสือกไม้สีดอกดอกไม้
ทำ ดอกไม้สีจากดอกไม้นะคะ นี่เราไปเก็บดอกไม้มาเต็มเลยหลากหลายชนิด หลากหลายสี กินน้ำเร็วๆสิ โอเคเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ
โอเค เตรียมไว้แล้ว
เหลืองมาก
อื ม
อุ้ยสวยอะ นี่ ดอกนี้ นี่
อืม
อุ้ยทำไมสีดำอ่ะ
อืม
นี่นะ
นี่ไม่ได้แบบนี้
สวยอีกแล้ว ได้แต่ดอกสวยๆ สวยมากเลยอันเนี้ย
อืม อืม
นิดหน่อย เสียงแบบ
นี่
อืมสวย เห็นไหม
คนละดอกด้วย นี่มีสีอยู่ เห็นไหม
ดอกดอก
เป็นสีม่วงนะพี่เจนะ อุ้ยสวยอะ
อืมสีแดง
แดงๆ ออกม่วงนิดนึง อุ้ยสวยอยู่นะ ก็สีม่วง เนี่ยทำไมได้ค่ะแล้วมันม่วง
คนละดอกกัน
อ๋อเหรอ
มีอ่อนๆจาง
จุ๊บ
โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ
ๆม่วงเนาะ
สีสวยด้วยนะ แต่แบบมันออกแดงนะ
ว้าว
เออ
ดอกไม้มีส
ดอกไม้มีสี
ี
แล้วแบบไม่อยากจะเชื่อเลยแบบบางดอกสีแดงเนี่ย ดอกเข็มสีแดง ทาออกมาสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย
อื ม แล้วชอบดอกไหนเป็นพิเศษกันไหนจะจะได้ชอบสีอะไร
ด้าชอบดอกเนี้ย สีมันแบบ
อันนี้เขาเรียกเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้าแล้วก็ชอบดอกนี้
ชอบชอบดอกนี้
อ๋อดอกเดียวกันเลยอันนี้เขาก็เรียกเฟื่องฟ้าไหนออกมาเป็นสีไหน
อืม
มันเหมือนสีลิปสติกเนาะ
อืม บ๊ายบาย